อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่อง
ไอ้โจ๊กหืมกูให้มึงมาตัดผมทรงนักเรียน แล้วนี่มึงตัดผมทรงอะไรเนี่ย
โถแม่ ก็โจ๊กอยาก unique
Unique หืม unique นิกอะไรเนี่ย ช่าง ชุดอะไรจ๊ะ
นักเรียนครับ
ชุดนักเรียนต้องตัดทรงนักเรียนจ้ะ ตัดใหม่
ได้ครับ
เอ้าแตน แตนปะเนี่ย หิวข้าวดิ กินแล้วเปล่ากับข้าวใกล้หมดแล้วนะ อะไรวะ ตะหึกหน้าอย่างเดียวเลย งั้นเอาไปราดข้าวแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ตักให้ ข้าวเยอะไหม ข้าวนิดเดียวพอตัวแค่นี้ แค่นี้พอ สองอย่างนะ ไข่เจียวให้หน่อย นี่ เมื่อกี้จะถอดชุดถอดหัวมากินข้าวแล้วไง เอา
พี่
เอ้า
เดี๋ยวจะไปไหน
ไม่ใช่แตนเหรอ แล้วใครอะ
พี่คนนั้นไง
คนไหน
คนที่มากินข้าวร้านพี่อ่ะ
คนตั้งเยอะตั้งแยะ คนไหนเล่า
คนที่ชอบบอกให้เลี้ยงให้เลี้ยงอ่ะ
คุณเลี้ยงผมหน่อย เลี้ยงผมหน่อยนะ เลี้ยงผมหน่อยนะ
ไอ้ที่ชอบใส่เต็มยศอะนะ
คนนั้นแหละ
อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
และอู้งานด้วยนะ
คุณ คุณ ลืมน้ำแตนทำอะไรอ่ะ
มันหล่น
โอ้ย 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 หิวจังเลยเว้ย เออ อ๋อ ว่าน่ากินเลย อ๋อ
น้ำ ลำไย
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อือหือ โคตรอร่อยเลยอ่ะ
ไม่ต้องหนีแล้วคุณ
อ่า
ผมเลี้ยง
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
คุณท่าจะหิวมากเลยนะ อ่ะ ถ้าคุณหิวคุณก็กินต่อเลย ผมถือน้ำให้
ถือด้วย
วันนี้ตกลงคุณหางานทำได้ยังอ่ะ
งานเหรอ
อืม
นี่ไง กำลังทำงานอยู่
ไม่ใช่งานแบบนี้สิคุณหมายถึงงานประจำอ่ะ
อืม อืม
ก่อนผมเปิดร้านเนี่ยผมก็เคยทำงานอยู่บ้างนะ ก็พอจะรู้จักบริษัทแถวนี้อยู่อ่ะ เผื่อว่าจะแนะนำให้คุณได้ รู้จัก บริษัทดีๆบ้าง
อืม อืม
เอ้า ค่อยๆกินคุณ
น้ำน้ำ
เอาน้ำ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 
อืมอืม อืม อืม อร่อย อืม
ไม่ต่อก็ไม่เป็นไร คนอุตส่าห์จะมาช่วย งั้นเรากินให้อร่อยแล้วกันไปละ
อ่ะ เออเดี๋ยวคุณ คุณช่วยผมไม่ได้หรอก มีแต่ผมต่างหาก ที่จะช่วยคุณ อ่ะอ้าวคุณ คุณเฮ้ยคุณ คุณ คุณรอก่อนคุณเดี๋ยว คุณ
อะไรอย่างคุณอีกเนี่ยฮะ
คุณ อะ
อะไรผมจะรีบกลับไปเก็บร้าน
ครับ ให้ผมไปอยู่กับคุณได้ไหมอ่ะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ให้ผมไปอยู่กับคุณได้ไหม ผมอยากกินอาหารที่คุณทำทุกวันเลยอะ เพราะคุณทำอาหารแบบ อร่อยมากจริงๆอะแบบโคตรอร่อยเลยอะ อืม
แล้วบ้านช่องคุณนะ
อืม
ที่ตกลงคุณจะไม่กลับบ้านจริงๆเหรอ เออ ก็ได้
อืม
คุณไปอยู่ห้องยายผมก่อนแล้วกัน แต่ว่าผมให้คุณเช่าอยู่นะไม่ได้อยู่ฟรี แล้วก็ที่ผมให้คุณอยู่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคำชมคุณหรอกนะ
แต่อาหารคุณโคตรอร่อยเลยนะครับ
รู้อยู่แล้วใครๆก็บอก แต่ว่าผมไม่ได้คุณอยู่เพราะว่าคำชมคุณ
อืม
รู้ไว้ด้วย
คุณ
อันนี้ค่าแรงพี่วันนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อน
ฮะ
อันนี้ค่ากาแฟแตน อันนี้ค่าไหนน่ะ
หึ
ส่วนค่าแรงของแตนแต่ไม่ได้ทำงานไม่เอาแล้วกันค่ะ
อ๋อ
ไม่เอาไปให้หมดเลยอะ เคี่ยวที่เป่งไง
ได้หรอ
อ๋อ นี่ใช่ไหมที่ เอาไว้ใช้แลกข้าวอ่ะ
ใช่ค่ะก็พี่มีเงินแล้วพี่อยากซื้ออะไรก็แล้วแต่พี่เลย
อ๋อ
งั้นแตนกลับก่อนนะคะส่วนชุดพี่ก็ทิ้งไว้ที่นี่ก็ได้เดี๋ยวแตนมาเอา
เดี๋ยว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  แล้วที่พี่จ่ายค่ากาแฟเกินแล้วลืมทอนพี่หลายครั้งล่ะ
เอ่อ แตนรีบกลับบ้านไปก่อนพี่หนูรีบกลับบ้านหนูรีบกลับบ้านเอา เดี๋ยวมาใหม่พี่
ฮะ
แจ้งเตือนรับแคปซูลเข้าบัญชี หนึ่งพัน เม็ด
นี่ก็ค่าจ้างเราสินะ
คุณ
หืม
คุยกับใครอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่มีอะไร
ไปเปลี่ยนชุด จะพาไปดูห้อง เร็ว คุณนอนห้องนี้ไปก่อนแล้วกันนะ รกหน่อยแต่ว่าจัดของให้เข้าที่ก็นอนได้แล้ว เออแล้วชุดคุณน่ะ คุณมีชุดเดียวใช่ไหมเนี่ยฮะ นี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณใส่ชุดนี้ในมัสคอตอ่ะ โหยร้อนใจชัก อ๋อ ไม่ต้องกลัวยายผมนะ ยายผมใจดี กลัวผีปะเนี่ย เออคุณชื่ออะไร อืม
ชุนครับ
ผมชนแดนนะ เดี๋ยวคุณไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวผมเอาชุดไปให้ยืม เชิญครับ ต่อสบายนะคุณ มีอะไรก็เรียกได้
ครับ
คุณ เฮ้ย คุณ เดี๋ยวคุณ
ทำไมอ่ะ
นี่คุณใส่ชุดอะไรของคุณเนี่ยฮะ
คุณทิ้งชุดนี้ไว้ในห้องน้ำอ่ะ
ชุดยายผม
เอ้า ไม่เป็นไรมั้ง
เอานี่ไป อาบน้ำเสร็จก็ใส่ชุดนี้ซะผมเอาชุดมาให้ยืม
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคุณ
คุณให้ปีเตอร์อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ปีเตอร์
อ้าว
คุณไปถึง
ปีเตอร์ไงนะอ๋อ นี่คุณ
เฮ้ยเชี่ยปีเตอร์
คุณจับมันทำไมคุณปล่อยมันเลยนะอะไรอ่ะก็นี่คุณปีเตอร์ไงเพื่อนผมเอง
เพื่อนบ้าอะไรผมเนี่ยเพื่อนคุณคุณปล่อย
นี่คุณฆ่ามันก็ได้ฆ่ามันไม่ได้คุณจะบ้าเหรอคุณคุณก็รู้จักเขาไม่ใช่เหรอได้ฆ่าเขาทำไมอ่ะ
คุณ ผมรู้จักเขาแต่คุณฆ่ามันอยู่นี้อะไรคุณปล่อย
เอ้า เฮ้ยคุณคุณไม่ได้สิคุณ
ถ้าคุณไม่ฆ่ามันนะ
คุณจะบ้าแล้วจะฆ่าเขาได้ยังไงอ่ะ
ถ้าคุณไม่ฆ่ามันผมจะให้คุณออกมาจากบ้านผม
เฮ้ย
ฆ่ามัน
ไม่ฆ่า
ไม่ฆ่าเหรอไม่ฆ่าใช่ไหม
เออ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยคุณเฮ้ยเฮ้ยคุณเฮ้ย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  ขอโทษนะปีเตอร์ สติสตา สอะไรที่มันถูกกันเป็นตารู้สิ คุณ คุณปีเตอร์ตายแล้วอ่ะ โอ้ คุณปีเตอร์เขาต้องอพยพตัวเองมาจากดาวโจอ่ะเนื่องจากเขาโดนจับไปทดลองที่ดาวอื่นอ่ะเขาจะทรมานมากๆเลยอ่ะ
คุณพูดบ้าเลยคุณเนี่ยฮะนี่ไงผมส่งเขากลับดาวแล้วนี่ไง
กลับไม่ได้เขาตายแล้ว
ผมไม่คุยกับคุณแล้ว ไว้
หยุด ทำไมคุณปีเตอร์มาอีกแล้วนะ
ไอ้ไอ้ชุนปล่อยมันไว้เดี๋ยวนี้
ไอ้นั่นนะเขาน่ารักนะ
น่ารักมากเลยคุณ
คุณลองคุยกับเขาดูก่อนดิ
คุณ
คุณปีเตอร์เฮ้ยคุณ คุณ
ปล่อยมันไปคุณ ปล่อยมัน
อย่าทำปีเตอร์
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ปีเตอร์
อยากได้เงินอ่ะ คุณช่วยหางานให้ผมทำได้ไหม
ถามจริง เมื่อไหร่นายจะกดระเบิดทำลายดาวดวงนี้สักทีเนี่ย
รู้แล้วนะ ก็กำลังทำอยู่นี่ไง
มิมิวอะครับ
คงออกไปเที่ยวไหนแล้วมั้ง
หาอะไรเหรอคะ
มิมิว เห็นบ้างไหม
เอ้ยคุณระวังคุณ
ถ้านายจะอยู่ดาวดวงนี้ นายต้องมีเจ้าของนะ ไม่งั้นน่ะนายจะกลายเป็นเล่ร่อน
อม มาได้ไงอ่ะ
ตัวคนแถวนี้หลงทางไง ก็เลยมาดูซะหน่อย
It's okay that you're feeling blue, 'cause I'm here to stay. I know there's a way, 'cause if I'm being true, I must say that I know what you're going through. Oh, all the funny stuff that's going through your head now. Oh, I know it's hard to shake off, but trust me now that you will look back on it all with a smile now, wondering why it took you so long. Life goes on, it goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on, it goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on, it goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on, it goes down, but the sun is up. It's no time to ponder in the shade. Come out, ooh, come out. The sun is up right now. Oh, it breaks my heart to see you hiding there in the shade. Ooh, but I know there's a way. If you take my hand now and let me show you another place. Oh, all the funny stuff that's going through Your head now. Oh, I know it's hard to shake off, but trust me now. You look back on it all with a smile now, wondering why it took you so long. Life goes on, it goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on, it goes down, but the sun is up. No time to ponder in the shade. Come out, oh, I know you get through it, 'cause you've been hiding in the shade for too long. Oh, don't have to thank me now, 'cause I'm just glad to see you up on your feet, and that you're moving in closer to me. I see you walk out of the shade. Oh yeah, you came out. Ooh, it's in the past now. Oh yeah.